Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ วันนี้จะหยิบหนังสือที่ชื่อว่าขายอย่างไรไม่ให้รู้ว่าขาย เป็นหนังสือแปลนะครับ เขียนโดยคุณ ทาคาฮิสะนากาอินะครับ แล้วก็แปลโดยคุณรวิภาต่อเจริญสุทธิผลนะต้องบอกแบบนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ผมหยิบมาอ่าน เพราะว่าผมว่าผู้ประกอบการวันหยุดหลายคนเนี่ยไอ้เรื่องของการทำสินค้าหรือบริการไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือการขายนะบางทีไม่รู้จะขายยังไง ไม่เคยขายมาก่อนนะทำกับข้าวทำเป็นนะแต่ขายไม่เป็นนะครับ หรือว่าซื้อมาขายไปก็ไม่ยากหรอกมีที่ซื้อ แต่ว่าจะขายเนี่ยขายยังไงขายออกไปยังไง หรือว่าบางคนทำอยู่แล้วก็ขายไม่ค่อยออกนะผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการวันหยุดเช่นเดียวกันนะครับก็หยิบเอาข้อสรุปดีๆมาฝากนะครับ ข้อสรุปอันแรกคือว่าเขาเขียนไว้ในหนังสือนะว่าแม้คุณจะขายให้กับลูกค้าไม่ได้ แต่หากคุณใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของบริษัทคุณ วิธีการขายย่อมมี ผมแปลความแบบนี้ฮะว่าจริงๆแล้ว ขายเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องพูดเก่งอย่างเดียวนะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้เยอะมากเนี่ยคือจุดแข็งของเรานะครับ พูดง่ายๆว่าคุณต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าทำไมเขาต้อง ซื้อจากคุณน่ะ ผมผมยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดอาหารเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเกิดอาหารคุณอร่อยเนี่ย มันจะทำตัวอาหารเองเนี่ยมันจะเป็นตัวโฆษณาชั้นดีเลย คุณอาจจะเป็นพูดคนพูดไม่เก่งแต่คุณทำอร่อยมากเนี่ย เขาก็จะซื้อคุณนะ ในทางกลับกันนะ คุณทำอาหารไม่ได้เรื่องเลย ไม่อร่อยเลย เค็มปี๋เลย หวานเจี๊ยบเลย ไม่อร่อยสุดๆเลยเนี่ย คุณพูดเก่งยังไงเนี่ย คนซื้อคุณเหมือนกันนะ หลงคารมคุณ แต่เขาซื้อครั้งเดียวอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าไปอย่าไปกังวลเรื่องของ วิธีการขายวิธีการพูดมากจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีวันขายได้ ผมคิดว่าเอาพลังเราอะไปใส่ในในการทำสินค้าหรือบริการเราให้เจ๋งอะ ถ้าสินค้าบริการเราเจ๋งจริงเนี่ยมันจะทำการตลาดให้เราดี แต่ไม่ได้พูดว่าอ่าถ้างั้นฉันก็จะไม่ขายเลย ฉันจะไม่สนใจเลย ฉันจะหวังให้คนมามาเจอฉันแล้วก็เอาสินค้าฉันไปไปไปบอกต่ออย่างเดียว ก็เราฝึกได้ฮะ นี่เป็นที่มาที่ผมเอาหนังสือเรื่องเรื่องนี้มารีวิวให้ท่านฟังด้วยนะครับ ฝึกได้แต่ก็อย่าไปกังวลว่าต้องมีวาทศิลป์โอ้โห เป็นแบบคนพูดคล่องขายเก่งเท่านั้นนะครับ อ่ะมาถึง point อันถัดไปนะ หากคุณหยุดเน้นการขายความเป็นไปได้ของธุรกิจแบบมีหน้าร้านจะขยายออกไป แปลว่างี้ฮะ คือเขาเล่าเคสว่ามันมีร้านค้าอยู่นะ ถ้าเราจะเน้นแต่ขายของในร้านค้านั้นเนี่ย มันก็ขายได้แหละ แต่มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะ คู่แข่งมานู่นนี่นั่นเนี่ย เพราะคุณเน้นอย่างเดียว คุณไม่ได้มองโอกาสอื่นๆเลยเนี่ย ในเคสในหนังสือเขาเล่าให้ฟังว่าบริษัทเนี้ยคือทำเลร้านดีมากนะ แทนที่คุณคุณจะขายของคุณอย่างเดียว เป็นเปิดร้านคุณร้านเดียวแล้วขายอย่างเดียวเนี่ยเขาเอาที่ที่เหลืออยู่เขาลดขนาดร้านลงเอาเอาที่ที่เหลืออยู่เนี่ย หรือหรืออาจจะไม่ได้ลดก็ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าเอาเปลี่ยนจากการขายเนี่ยคือคือ เปลี่ยนจุดเน้นจากการขายเองเนี่ยเอาที่ไปให้เช่า ให้คนอื่นมามามาเปิดร้านขาย ปรากฏว่าอะไรไหมพอเอาที่ไปให้เช่าเนี่ย แถวนั้นมันก็เลยมีมีมีร้านแทนที่คุณจะมีร้านคุณร้านเดียว แล้วก็ขายไม่ได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็มีร้านขึ้น เป็นร้านอื่นๆ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของคุณนะนะแล้วก็ดึงดูดลูกค้าเข้ามาอีกทำให้ยอดขายคุณเพิ่มอีกเฉยเลย ทั้งๆที่จริงๆแต่ก่อนยอดขายมันจะลดลงแล้ว ต่อมาเนี่ยเขาเห็นเทรนด์ของดิจิตอล เขาก็ทำ ดิจิตอลขึ้นมาขายผ่านออนไลน์ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางการขาย คือสรุปนะบทสรุปคือไม่ใช่ว่าฉันจะขายตะบี้ตะบันแหละฉันมีร้านฉันก็จะขายอยู่อย่างนั้นนะนี่คือการการหยุดเน้นการขายแปลว่ามองโอกาสอื่นๆ เช่นเอาที่ไปปล่อยให้เช่าคนอื่นมาเช่าแล้ว น่าจะมีรายได้จากค่าเช่าเพิ่มขึ้นนะ แล้วแถมเนี่ยมียอดขายได้เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าลูกค้ามามากขึ้น การขายดิจิตอลเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะทำหน้าร้านเนี่ยมัน การขายมันลดลง แต่ว่ามันก็มียอดขายเข้ามาอีกเพิ่มขึ้นอีก แล้วหน้าร้านยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ เพราะว่าคนจะซื้อของเขาก็มาดูที่หน้าร้านก่อนก่อนที่จะไปสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะครับ อย่าไปโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อย่างเดียวนะ อ่ะมาดูกันถัดไปนะครับเขาบอกว่าเมื่ออุตสาหกรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเนี่ยนั่นคือโอกาสทบทวนสาระสำคัญมาติดราคาให้กับของฟรีกันเถอะ คือบางอย่างเนี่ยเราคิดว่ามันไม่มีทางขายได้หรอกของแบบนี้มันต้องฟรีเท่านั้นเนี่ยไม่จริงเสมอไปเพราะอุตสาหกรรมเปลี่ยนเขายกตัวอย่าง ไอ บี เอ็ม นะแต่ก่อนเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น mainframe ใหญ่ๆเนี่ยสมัยดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยนะเป็นล้านๆนะครับเครื่องหนึ่งเป็นล้านๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนซื้อเครื่องไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมี expert มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับการใช้เครื่องซึ่ง ไอ บี เอ็ม ไม่เคยคิดค่าที่ปรึกษาทำไมถึงไม่คิด เพราะเครื่องมันเป็นล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มาคิดหรอกค่าที่ปรึกษาคุณซื้อเครื่องไปเป็นล้านเนี่ย คุณเราให้คำปรึกษาคุณฟรีเลย แต่อุตสาหกรรมมันเปลี่ยนฮะตอนนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยหลักหมื่นนะครับถูกมาก คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้คำปรึกษาเนี่ยกลายเป็นของแพงครับคือคุณมีคอมแล้วคุณจะทำระบบยังไงให้มันดีให้มันเจ๋งเนี่ย ไอ บี เอ็ม ก็ชาร์จราคา ที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราคิดว่าของฟรีในอดีต มันอาจจะไม่จำเป็นต้องฟรีในอนาคตก็ได้ ผู้ประกอบการวันหยุดลองคิดดูแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณชาร์จทุกอย่างทุกเรื่องที่ทำนะ แต่ว่าบางอย่างบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่เคยต้องชาร์จ แต่ในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย บางอย่างเราชาร์จก็ได้ เพราะว่าบางอย่างอาจจะผมผมมองอีกกลับกันนะ แต่ก่อนเคยชาร์จเดี๋ยวนี้ไม่ชาร์จก็ได้สลับกันก็ได้ครับ Product เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบ เฮ้ย ฉันจะชาร์จทุกเรื่องหรือว่าเฮ้ยฉันจะไม่ชาร์จทุกเรื่องนะครับ ลองดูครับมันเป็นโอกาสหรือเป็นช่องทางช่องทางหนึ่ง อันถัดไปนะครับเขาบอกว่าหากคุณกล้าที่จะนำเสนอสินค้าน้อยกว่าที่ต้องการ มูลค่าสิ่งนั้นจะเพิ่มมากขึ้น คือนี่จงใจนะครับ ไม่ใช่หลอกลวงนะ ต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าเออมันมีของเยอะแล้วบอกว่าของน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้คือจงใจผลิตให้น้อยเลย ผลิตให้น้อยทำไมครับ พอน้อยเสร็จปุ๊บมันขาดตลาดคนจะเริ่มเห็นคุณค่า คนจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโหของอันนี้มันน้อยจริงเว้ยต้องรีบจองแล้วต้องรีบสั่งซื้อแล้ว เทคนิคการทำแบบนี้หลาย ๆ ที่เนี่ยเขาทำแล้วทำจริงนะเขาไม่ได้แบบว่ามีของเหลือเหลือเพียบเลยแล้วแล้วบอกว่าของน้อยอันอันนั้นเป็นอีกอีกอีกรูปแบบนึงก็แล้วกันถ้าใครทำก็ไม่ได้ว่ากันหรอกแต่ว่าเป็นอีกรูปแบบนึงแต่นี่คือเขาเอาเอามาน้อยจริง ๆ นะครับ ผลิตมาน้อยจริง ๆ เพื่อดึงความสนใจให้เกิดขึ้น แต่เขามีข้อเตือนนะครับว่าสินค้านั้นน่ะมันต้องเป็นสินค้าที่ไม่ได้หาได้จากคู่แข่งนะ บางคนบอกผู้ประกอบการวันหยุดเราทำก๋วยเตี๋ยววันละสองชามดีกว่า อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าอาจารย์นพดลเขาบอกว่าน้อยเดี๋ยวต่อไปคนจะต้องการเยอะ เขาก็เดินไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆครับไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะคือคือถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ เฉพาะสูตรคุณเลยอ่ะเอออย่างเงี้ยสมมุติว่าก๋วยเตี๋ยวที่อื่นก็ไม่เหมือนของคุณน่ะคุณก๋วยเตี๋ยวคุณเป็นสูตรของคุณเองที่โดดเด่นแล้วมันน้อยอ่ะอย่างเงี้ยมันดึงดึงราคาดึงความสนใจได้เยอะนะครับ อันถัดไปนะเขาเขาเขียนบอกไว้ว่ากำหนดลูกค้าในอุดมคติของคุณและปฏิเสธลูกค้ารายอื่นอย่างกล้าหาญ คืออย่างอย่างที่เราเคยรู้จักกันนะว่าเราสินค้าหรือบริการเราเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อทุกคนนะครับ มันไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคน happy หรือว่า พึงพอใจได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วการที่คุณพยายามจะทำเพื่อให้ทุกคนพึงพอใจเนี่ยคุณจะเละและไม่มี position หรือไม่มีความชัดเจนหรือว่าสินค้านี้เป็นเป็นของใครยังไง สิ่งที่คุณควรทำคือเอาให้ชัดว่าใครควรเป็นลูกค้าในอุดมคติ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะขายได้น้อยลง เพราะว่าลูกค้าในอุดมคติคุณเนี่ยก็มีเป็นล้านๆแล้วล่ะ คุณคงไม่ใช้ไม่ไม่ไม่ เพียงแต่อุดมคติคุณอย่าไปแคบขนาดที่ว่าลูกค้าจะต้องเกิดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกห้า เท่านั้นอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดคุณไปเป๊ะขนาดนั้นลูกค้าคุณก็หายหมดใช่ไหมเอาแบบกว้างๆระดับหนึ่งแต่ว่าอย่ากว้างแบบเป็นทะเล ไม่ใช่ลูกค้าคุณคือผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงทุกคน อาจจะถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นอายุช่วงไหนยังไง มีไลฟ์สไตล์แบบไหน แค่นี้ก็มหาศาลแล้วครับ การทำแบบนี้มันจะมีความชัดเจนพอมีความชัดเจนเนี่ย คุณก็จะสามารถขายได้เยอะ โอ้วัยรุ่นก็รู้สึกว่ามันคูลนะ เขาซื้อเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นวัยรุ่นความชัดเจนตรงนั้นออกมานะครับ รายอื่นเขาอาจจะมาซึ่งมันบางทีมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดหรือว่าจะเรียกว่าอะไรนะขัดขัดเนาะที่เราจะต้องปฏิเสธแต่ว่ามันมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ฮะ ผมผมยกตัวอย่างของผมนะส่วนตัว หนังสือที่ผมออกผมจะบอกชัดเจนว่าหนังสือเล่มนี้ของใครควรอ่าน ผมจะไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับ ทุกคนมันไม่มี position ไง ความลับการวัดผลนะหนังสือเล่มแรกของผมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าผมตัดลูกค้าหรือคนที่จะอ่านบางกลุ่มออกนะเฮ้ยทำไมอาจารย์ถึงตัดคือคำว่าวัดผลเนี่ยมันเป็นคำกว้าง บางคนเนี่ยเป็นคุณครูแล้วอยากที่จะวัดผลนักเรียนถามผมมานะบอกเล่มนี้อ่านแล้วเนี่ยจะไปวัดผลนักเรียนได้ไหมผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่าวัดผลผมคือวัดผลระดับองค์กร ผมพูดถึงเรื่อง เค พี ไอ ผมพูดถึงตัววัดองค์กรมันไม่ใช่การวัดผลนักเรียน แต่ถ้าเกิดผมพยายามจะขายทุกคนนะผมจะบอกว่าได้หมดเลยคุณครูไปปรับใช้ได้หมดเลยผมเชื่อนะว่าซื้อไปคุณครูก็ผิดหวังแล้ววันหลังคุณครูก็ไม่อยากซื้อไม่อยากสนใจแต่ว่าพอเราชัดเจนเนี่ยคนซื้อเขาก็ happy ส่วนคนที่เขามาถามเราเขาก็รู้ว่าอ๋อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเขาผมว่าเขาก็ happy นะ เพราะฉะนั้นเช่นกันครับสินค้าหรือบริการคุณเนี่ยถ้าสินค้านี้มันทำให้คนอ้วนอ่ะ คุณอย่าไปบอกว่ามันช่วยลดน้ำหนักมันมันไม่จำเป็นต้องช่วยลดน้ำหนักครับมันอ้วนไงคุณก็อาจจะบอกว่าสินค้านี้มันมีน้ำตาลเยอะก็มีน้ำตาลเยอะกลุ่มคนที่เขาจะไม่ซื้อคุณคือคนที่เขาเป็นเบาหวานคนที่เขาเขาหลีกเลี่ยงน้ำตาลซึ่งคุณก็ไม่ควรขายเขาอยู่แล้วจริงไหม คุณไม่ควรไปหลอกเขาว่าไม่มีน้ำตาลหรือว่าคนเบาหวานกินได้มันมันมันไม่มันไม่ควรไงเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้าที่จะปฏิเสธนะครับ ถัดไปนะครับ หากแก้ปัญหาของลูกค้าไปเรื่อยๆแม้จะเป็นสินค้าที่เหมือนกันก็จะขายได้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับคือบางทีเราบอกว่าเราจะ differentiate ยังไงเพราะว่าสินค้าเรามันมันเหมือนกับชาวบ้านเลย คือบางทีมันสินค้าไม่ต่างนะ service ต่าง เราสามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้หลายๆเรื่องนะสมมติผมยกตัวอย่างสมมติคอมพิวเตอร์เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยแบบเดียวกันสเปคเดียวกันเลยแต่เจ้าหนึ่งขายเสร็จแล้วจบอีกเจ้าหนึ่งบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการ run คอมพิวเตอร์หรือว่า จะเอาโปรแกรมลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามีฮอตไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาจนกระทั่งคุณใช้คอมพิวเตอร์อันนั้นได้สะดวกเนี่ยผมว่าแบบที่สองเนี่ยคนสนใจซื้อมากกว่าเพราะเราเราแคร์เขาอะเราไม่ได้แค่ขายเสร็จแล้วจบกันแล้วแกอย่ามายุ่งกับฉันแต่เราสามารถที่จะให้ service ให้บริการแก้ปัญหาลูกค้าไปเรื่อยๆได้ หรืออ่ะสมมุติว่าทำก๋วยเตี๋ยวขาย เจ้านึงขายไปเสร็จแล้วจบกันอีกเจ้านึงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวมันหวานไปหรือเผ็ดไปเนี่ยคุณสามารถจะกลับเอาเอาปัญหาของลูกค้ามา tailor-made เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเจ้านี้มาบอกเลยนะเดี๋ยวเราจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากหวานน้อยหวานมากปรับได้ตามใจชอบของลูกค้านี่คือพยายามแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับอย่างเงี้ย หรือจะคนนี้ชอบผักเยอะใส่ผักเยอะคนนี้คือไม่จำเป็นต้องมาตรฐานเป๊ะๆทุกอย่างต้องเหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าสินค้าเราก็จะโดดเด่นและขายได้เช่นเดียวกัน อ่ะอีกอันครับเป็นบทเรียนนะครับก็บอกว่าลูกค้าที่จะขายได้คือลูกค้าองค์กรที่มีปัญหา ก่อนอื่นต้องมองหาปัญหาเป็นอันดับแรก คุณอยากขายซอฟต์แวร์ให้กับองค์กรนะคุณไม่ใช่มาถึงว่าซอฟต์แวร์นี้ทำอะไรได้บ้าง คุณอาจจะไปขายร้อยองค์กรไม่มีใครซื้อคุณสักองค์กรหนึ่งเพราะคุณเอาแต่ซอฟต์แวร์คุณเป็นตัวตั้งไงว่าซอฟต์แวร์นี้ทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกคือคุณต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าซอฟต์แวร์นี้แก้ปัญหาอะไรให้กับองค์กรนั้น เพราะนั้นคุณอยากหาลูกค้าคุณหาองค์กรที่มีปัญหาแบบนั้น ถ้าซอฟต์แวร์ทำให้มันลดระยะเวลาการทำงานลง คุณไม่ควรไปหาลูกค้าที่พนักงานไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว เขาไม่รู้จะลดเวลาในการทำงานทำไม แต่คุณควรจะไปหาลูกค้าที่ยุ่งซะจนแบบ ไม่มีเวลาทำสินค้าหรือบริการผลิตให้ได้ทันอย่างเงี้ย แล้วคุณเอาซอฟต์แวร์บอกเฮ้ยคุณยุ่งขนาดนี้คุณเอาซอฟต์แวร์ไปแทนเถอะ มันสามารถลดระยะเวลาแล้วคุณจะได้ยุ่งน้อยลง คุณจะได้ผลิตสินค้าตอบตอบลูกค้าเขามากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบขายไปหมดเลยมันไม่ใช่ไง ตอบให้ได้ก่อนมันมันช่วยอะไร แล้วคุณไปหาองค์กรที่มันมีปัญหาอันนั้นน่ะเยอะๆอ่ะคุณจะขายได้ดีนะครับ อ่ะมาถึงอันถัดไปนะครับก็บอกว่าความพึงพอใจของพนักงานสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า และสร้างประสิทธิภาพการทำงานสูง ก็แน่นอนโดยเฉพาะ service นะจริงๆผลิตสินค้าก็ใช่นะครับ เพราะอะไรฮะถ้าพนักงานบึ้งตึงเอาเอา service service คือบริการก่อนนะ พนักงานบึ้งตึงเนี่ยลูกค้าก็เซ็งนะ เอาผู้ประกอบการวันหยุดยังไม่มีพนักงานก็ตัวคุณเองนั่นแหละ คุณคุณรับจ้างถ่ายรูปนะ แต่คุณไปแบบ ถึงแล้วคุณหน้าบึ้งเลย คุณเบื่อคุณขี้เกียจตื่น วันเสาร์ฉันอยากนอน เขามาให้คุณถ่ายคุณก็ถ่ายแบบเสียไม่ได้ พูดจาก็ห้วนห้วนคุณคิดว่าเขาอยากจะให้คุณถ่ายต่อไหมเขาอยากจะแนะนำบริการคุณเนี่ยคนอื่นไหมไม่มีทาง กลับกันนะ ถ้าคุณแบบ enjoy คุณ happy คุณมาถึงพี่เอาเลยถ่ายได้เลยแบบโหสนุกโหพี่หล่อมากเลยพี่รูปนี้สวยเปล่าเฮ้ยเอาท่านี้หน่อยไหมพี่อะไรเงี้ย ประทับใจไหมประทับใจวันหลังเขามีงานถ่ายเขาเรียกคุณแน่ หรือเพื่อนเขาบอกมีกล้องช่างกล้องแนะนำไหมเขาเขา refer หรือว่าพูดถึงคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยความพึงพอใจพนักงานสร้างความพึงพอใจลูกค้าสำหรับคนที่ไม่ได้ทำเองมีลูกน้องก็ต้องมั่นใจนะลูกน้องคุณเนี่ย ไม่ไม่ทำให้เสียนะบางทีเราไม่รู้นะเราโปรโมทแทบตายนะกว่าลูกค้าจะโทรหาเราเพราะเราส่งคนไปทำงานเท่านั้นแหละลูกค้าอีทุกคนเลยเพราะว่า คนเราแบบเหวี่ยงใส่อย่างเงี้ยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า จะให้พนักงานเราพึงพอใจเราก็ต้อง มีมีอะไรที่มันดึงดูดใจเขาทำไม่ใช่ใช้เขาเป็นทาสอ่ะถ้าใช้เขาเป็นทาสเขาก็เขาก็เซ็งอยู่ดีใช่ไหมก็พวกนี้มันก็ยากขึ้นอ่ะแต่ผู้ประกอบการวันหยุดส่วนใหญ่เราพูดถึงทำกันคนคนเดียวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย อ่ามาอันถัดไปนะเขาบอกว่าตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเวลาพูดถึงเกณฑ์อะไรในการซื้อเนี่ยคุณคิดว่าจริงๆแล้วราคาใช่ป่ะเขาบอกไม่ใช่แล้วนะแต่ก่อนเนี่ยราคาจะมาเบอร์หนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันความน่าเชื่อถือความสะดวกแล้วก็ราคา ยิ่งคุณมีฟังก์ชันที่คนอื่นไม่ไม่มี ไม่สามารถแข่งขันคุณได้เนี่ยราคาคุณจะวางได้สูงเลย แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มมีฟังก์ชันเหมือนชาวบ้าน แต่ว่าคุณน่าเชื่อถือมากกว่าชาวบ้าน ก็ราคาก็อาจจะลดลงมานิดนึงนะครับ คุณภาพคุณสูงกว่าคนอื่น แต่ว่าฟังก์ชันเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณมีฟังก์ชันเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกัน อันนี้ราคาคุณคุณจะเท่ากับชาวบ้านแล้วนะเออแต่คุณสะดวกกว่าเขาก็จะซื้อคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบมีทุกอย่างเหมือนกันก็ต้องเอาชนะกันด้วยราคานะครับ ก็คุณก็ต้องเลือกอะ่ะ แต่พอยเนี้ยมันทำให้เราเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่มาถึงฉันจะลดราคาอย่างเดียว ราคาเนี่ยสุดท้ายนะคุณลองดูฟังก์ชันคุณทำให้โดดเด่นกับกับกับคนอื่นได้ไหม ถ้าทำให้โดดเด่นกว่าคนอื่นได้ คุณชนะด้วยฟังก์ชันเนี่ยคุณก็จะสบายละ คุณไม่ต้องไปลดราคาแข่งกับใคร เขาจะลดก็ลดไปเขาไม่มีสิ่งที่คุณมี หรือถ้าเกิดคุณฟังก์ชันไม่ได้คุณมาน่าเชื่อถือนะคุณภาพคุณสูงกว่าชาวบ้านเขาได้เนี่ยฟังก์ชันเหมือนเขาเนี่ยคุณก็โดดเด่นละ ถ้าน่าเชื่อถือคุณยังทำไม่ได้อีกก็ให้สะดวกซื้อคุณสะดวกแต่สบายมากเขาก็ซื้อคุณอีกแต่ถ้าไม่มีอะไรจริงๆคุณก็ต้องแข่งด้วยราคา ซึ่งผมว่ามันยากแล้วนะครับอ่ะมาถึงอีก point หนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่บางคนก็อาจจะมองมองข้ามนะครับ ก็บอกว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวขายไม่ได้ ต้องคิดให้เชื่อมโยงกับคุณค่าที่ลูกค้าคู่ควร คือผมเคยเห็นบางคนนะเวลาขายสินค้าบอกว่านี่เทคโนโลยีอันล่าสุดจากอเมริกา ดีไหมดูดูตื่นเต้นดีแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าแล้วเทคโนโลยีจากอเมริกามันช่วยให้ผมทำงานดีขึ้นได้ยังไงนึกออกไหมฮะ คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเทคโนโลยีล่าสุดจากอเมริกาก็ได้นะ ต้องถามต้องตอบว่าแล้ว value อะเราคืออะไร ผมผมเคยเจอบ่อยเวลาผมไปถามไปซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วผมเห็นรุ่นมันต่างกัน ราคามันต่างกัน ราคาหนึ่ง ห้าพัน ราคาหนึ่ง สองพันเนี่ย ผมก็จะถามว่ามันต่างกันตรงไหน ไอ้ ห้าพัน กับ สองพัน เนี่ยคำตอบของพนักงานขายบางคนก็จะบอกว่า ห้าพัน เนี่ยเทคโนโลยีสวีเดน สองพัน เนี่ยเป็นของจีน คือคือเขา assume ว่าสวีเดนมันต้องดีกว่าจีนน่ะแต่จริงๆใช่เหรอ คือคือแล้วยังไงแล้วสำหรับตัวผมอะสวีเดนมันเป็นไงอะสวีเดนมันมันมันทำงานได้เร็วกว่าหรือยังไง หรือว่าสวีเดนมันทนกว่าหรือหรืออะไรยังไงอะคือคือ value ที่ผมจะได้จากไอ้การจ่ายเงิน ห้าพัน เนี่ยที่มันมากกว่า สองพัน คืออะไรเนี่ย แต่เขาดันไปพูดว่าเทคโนโลยีมันมาจากยุโรปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดทุกอย่างเท่ากันทุกอย่างเหมือนกัน ผมจะไปซื้อทำไมครับ ห้าพัน จริงไหม เพราะฉะนั้นเวลาขายของเนี่ยอย่าไปอิงแค่เทคโนโลยีมันดีกว่าต้องถามว่า value อะ value คือคุณค่าที่เราจะได้รับเนี่ยคืออะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ รายการสินค้าจำนวนน้อยกลับกลายเป็นจุดแข็งได้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ คือเรามีความเชื่อว่าถ้าลูกค้ามีทางเลือกเยอะก็น่าจะมาสนใจสินค้าหรือบริการของเราเพราะว่าทางเลือกเยอะใช่ไหมแต่จริงๆมันมีงานวิจัยอยู่เยอะเลยนะครับ ที่พอที่มีทางเลือกเยอะเนี่ย ลูกค้ากลับไม่ซื้อ เพราะว่าเขาไม่อยากคิดเยอะอะมันเยอะเกินไปกลับไม่ซื้อ แล้วในทางกลับกันนะ คนผลิตก็ยากนะ เพราะว่าคุณแบบ คุณผลิตสินค้าแบบร้อยทางเลือกอะคุณก็ผลิตลำบาก คุณภาพแต่ละอันก็อาจจะไม่ได้โฟกัสมากนัก ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ บางทีเนี่ยการลดทางเลือกลงนะ รายการสินค้าให้น้อยลง โฟกัสที่จะเป็น hero product product ที่เด่นๆ ทำให้คุณเนี่ยสามารถโฟกัสสิ่งเหล่านั้นทำและทำได้ดี แล้วลูกค้าก็มีทางเลือกไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่าทางเลือกเขาไม่เยอะจนเขาปวดหัว อย่างเงี้ยผมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นจุดแข็งแล้วก็ขายได้ดีด้วยซ้ำนะครับ ขออีกสักข้อนะครับ เพราะว่ามาได้ประมาณครึ่งเล่มแล้ว ก็คิดว่าน่าจะสักสัปดาห์หนึ่งนะครับเขาบอกไม่ต้องไล่ตามลูกค้าที่จากไป แต่ให้บริการที่ดีที่สุด แก่ลูกค้าที่ดีที่สุด คือบางคนเนี่ยลูกค้าจากไปโหตามง้อตามเข้าใจแหละเราไม่อยากให้เขาจากไปนะ แต่ตามง้อซะจนแบบ จะเรียกว่า ลืมลูกค้าปัจจุบันไปเลยนะแล้วก็มีแต่คนจากไปเพราะว่าคนที่อยู่ปัจจุบันก็รู้สึกว่าไม่ได้รับบริการที่ดี ก็เขาก็ไม่อยู่เขาก็ไปไปอันนี้ก็ไล่ตามอย่างเดียว จริงๆไม่ต้องฮะถ้าเขาไปเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับธุรกิจเราก็ได้นะครับพอไปแล้วเนี่ยโฟกัสกับคนที่อยู่ในเป็นลูกค้าปัจจุบันของเราแล้วทำให้ดีที่สุดเนี่ยจะน่าจะ เป็นประโยชน์กับเรามากกว่านะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หนังสือถ้าใครอยากไปซื้ออ่านเองนะหน้าปกจะเขียวๆขาวๆนะเป็นชื่อหนังสือจะแนวตั้งนะครับ ขายอย่างไรไม่ให้รู้ว่าขายนะครับ คุณทาคาฮิสะนากาอิ แล้วแปลโดยคุณรวิภาต่อเจริญสุทธิผลนะแต่ว่าถ้าอยากรอก็สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมมารีวิวต่อ แต่แต่รายละเอียดในหนังสือมากกว่าผมรีวิวแน่นอนนะครับ ผมเอาแค่พอยหรือประเด็นมาขยายความเท่านั้นเองนะในหนังสือจะมีตัวอย่างมีอะไรเพียบเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.